บอสตัวที่ห้า มันก็คือสาวกมังสาเทพนะคะทุกคน มันจะอยู่ที่หมู่บ้านกังหันลม โดมิ นูราอ่ะ สาวกมังสาเทพสมอนะ อ่าระวัง อ่า อ่าระวัง ลมสเวทสัตว์เวลาตน ไป ไม่ได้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  ได้เป็นไปทุกคน เติมแว่นแป๊บ ไฟ ซ้ายไม่ได้ เติมเวท เฮ้ กระสุนศิลาไฟระวัง กระสุนศิลาระวัง โอ้ย หาจังหวะเติมเลือดก่อนว้าว เกือบตายแล้วไงกระสุนศิลาลอย เราต้องใช้กระสุนศิลาลอยอย่างเดียวเลยอะ ไประวัง เออ หืม เก่งใช้หยอกเลยเนี่ย ไฟ ไอ้ เติมแว่นแป๊บ เราใช้คาถาไฟกระสุนศิลา ไม่โดนว้าว โอ้ ตัวมันยืดเหมือนบาดยางยืดเลยอะเมื่อกี้ ไประวังเติมจอก ไฟกระสุนศิลา เฮ้มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วสาวกมังสาเทพมันใกล้แล้ว ไฟ เฮ้ ตายแล้ว เฮ้ มันมีจุดพรให้เรานะคะทุกคน เครื่อง ถกมังสาเทพอ่ะ โอเค แล้วก็เพลิง มินผาลาบอ่ะโอเค